หงส์แห่งป่าหิมพานต์สัญลักษณ์แห่งความสูงส่งและบริสุทธิ์ณดินแดนอันเร้นลับที่ซ่อนเร้นอยู่เหนือโลกมนุษย์ป่าหิมพานต์คือดินแดนศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นที่อยู่ของสัตว์วิเศษและเทพอารักษ์มากมายท่ามกลางความงดงามนั้นมีสิ่งมีชีวิตหนึ่งที่ได้รับการกล่าวขานว่าเป็นสัญลักษณ์แห่งความสูงส่งบริสุทธิ์และสง่างาม มันคือหงส์แห่งป่าหิมพานต์ หงส์นกศักดิ์สิทธิ์ในตำนานไทย ในตำนานของไทยหงส์เป็นสัตว์กึ่งเทพที่อาศัยอยู่ในป่าหิมพานต์เชื่อกันว่าหงส์เป็นพาหนะของพระพรหมเทพผู้สร้างโลกหงส์ไม่ได้เป็นเพียงสัตว์ในจินตนาการเท่านั้นแต่ยังเป็นตัวแทนของคุณธรรมความสูงศักดิ์และสติปัญญา ในวรรณคดีไทยเช่นสุบินมิตกถาและเวสสันดรชาติกหงส์มักปรากฏเป็นสัตว์ที่มีบุญญาธิการสูงมีความสามารถพิเศษในการแยกน้ำสะอาดออกจากน้ำโคลนเปรียบได้กับผู้มีปัญญาที่สามารถแยกแยะสิ่งที่ดีจากสิ่งที่ไม่ดี ลักษณะของหงส์ในป่าหิมพานต์ ตามคติไทยหงส์ในป่าหิมพานต์มีรูปร่างที่แตกต่างจากหงส์ธรรมดาลำตัวของมันมีสีทองเป็นประกายขนแวววาวราวกับมีแสงในตัวดวงตามีความฉลาดและสงบนิ่งปีกใหญ่สง่างามสามารถบินขึ้นสู่สวรรค์ได้หงส์เหล่านี้อาศัยอยู่ริมแม่น้ำโอนดาดซึ่งเป็นแม่น้ำศักดิ์ในป่าหิมพานต์ หงส์กับความหมายทางวัฒนธรรม หงส์ไม่ได้ปรากฏแค่ในวรรณคดีแต่ยังเป็นส่วนหนึ่งของศิลปะและวัฒนธรรมไทยเราจะเห็นรูปหงส์ถูกใช้ตกแต่งสถาปัตยกรรมเช่นหัวเสาหงส์ในวัดไทยหรือหงส์ที่ประดับยอดเสามอนศพนอกจากนี้ยังใช้ในพระราชพิธีสำคัญเช่นพระที่นั่งอนันตสมาคมก็มีลวดลายหงส์ประดับอยู่ ในเชิงสัญลักษณ์หงส์ยังหมายถึงความบริสุทธิ์และคุณธรรมในบางพื้นที่ของไทยเชื่อว่าการได้เห็นหงส์บินผ่านท้องฟ้าเป็นสัญญาณของโชคลาภและความสำเร็จ บทสรุป หงส์ในตำนานป่าหิมพานต์ไม่ใช่แค่สัตว์ในนิทานแต่เป็นสัญลักษณ์แห่งความสง่างามปัญญาและคุณธรรมที่ฝังรากลึกในวัฒนธรรมไทยไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนตำนานของหงส์ยังคงเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้คนเสมอ ดั่งหงส์ที่บินสูงเหนือฟ้าจงมีปัญญาและคุณธรรมนำทางชีวิตให้สว่างไสว